สวัสดีค่ะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้ทีมงานสาวๆบ้านพักเขากำลังจะไปไหนกันดูอาวุธพร้อมนะคะ เราตามไปดูกันนะคะว่า สาวๆเขาจะไปไหนกันเขาจะไปทำอะไรมีมีด ตามไปติดๆเลยค่ะสถานการณ์นี้ จะไปจับยุงหรือว่าจะไปทำอะไร จำได้ไหมคะว่าใครเป็นใครนี่จำไม่ได้เลยจำได้เสื้อสีม่วงอยู่คนเดียว คือน้องเก๋คนสวยของเรานะคะ แมงอะไรติด เกาะติดสถานการณ์ตามไปค่ะ ไม่ธรรมดาแน่ๆค่ะใส่หมวกกันน็อกด้วย
โอ้ยเดอันบักนุ่นเนี่ยหมอน
ถุงเท้าด้วยดูเจ๊เขาใส่สิคะ ดู เอา หันหน้ามา
เฮ้ยมันนานไปวิดีโอถ้ามันนานมันอัพไม่ได้
เออ
ต้องจุดไว้ก่อน
พอแล้วเออ ติดตามตรงที่แค่ว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินตามไปสักครู่ก่อนนะคะว่า
เอานี่ลูกอะไรนี่ อย่าให้พี่ไม่รู้นะว่าเป็นมะปราง
เขาไปไหนกัน
ไม่ใช่
อ๋อ
มันจะมา
อันนี้กินได้ อันมหาด
เหรอ
ใช่มหาดกินได้
โอ้ลูกมหาที่ว่ากินบำรุงผิวอ่ะเอามาทำ
ใช่ ใช่
ไว้พี่ไม่
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บมหาดสุกเต็มต้นเลยค่ะ มองไม่เห็นนะคะ กล้องมองไม่เห็น เดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนนะคะ ว่า
อุ้ยมะม่วงแหม
นี่ เลี้ยว เข้าไปแล้ว
อุ้ยอันนี้อกร่องนะอกร่องอกร่อง
ไปทำอะไรอ่ะ เขาไปทำอะไรเราตามไปเราอยากรู้
อุ้ยอันนี้มะม่วงอกร่องเด้อ
ทำอะไรในป่า
ใช่ไหม
อุ๊ยเห็นดอกไม้สวยดอกอะไรเอ่ยไม่รู้จักแต่ว่าสวยมากค่ะ
การพฤษภา
อุ๊ยสวยค่ะอยากได้
ขุดไปเลย
เดี๋ยวตามเข้าไปก่อนได้ยินเสียงตุ๊บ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 ทำอะไรเอ่ย มาดูกัน
ไหนนะ มะม่วงกระดกแก
เราตามมานะคะว่าโอ้นี่เจ๊เราค่ะกำลังตัดกิ่งชะอมโอ้ใส่หมวกกันน็อกมาตัดกิ่งชะอมนี่ ใช่หรือไม่คะเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
ไม่รู้พี่ไม่กำลังยำอยู่
จุด
อ๋อสิ่งที่เขาเป้าหมายของเขาก็คือ มิ่มค่ะมิ่มอูรังใหญ่ซะด้วย
ใช่ไหม
รอดูนะคะเรารอดูว่ารอชมผลงานว่า สองสาวจะสามารถ เอามิ่มลงมาได้หรือเปล่า มาดูสิคะเขากำลังจะทำอะไร เก๋
เดี๋ยวได้
เสียงมันเข้ามาในกล้องด้วย จุดแล้วค่ะจุดแล้ว จุดเลยนะ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ เขาให้ความลง
เสียงอะไรก็ช่างมันเถอะ
ทำการจุดโดยน้องตูนนะคะ
เดี๋ยวพี่ตูน
มันจะไหม้ไหมมันไม่มีควัน
ไหนรังมัน โหพี่ทำไมพี่กล้าเอาวะ
นี่เอาใบนี้มาเก๋เอาใบนี้มาจุดนี่กิ่งไอ้นี่นะตัดออกมา เราจุดด้านข้างจุด ช่วยเขา เอามาดูนะคะสองสาวอูหมวกกันน็อก
พี่ไอหนูว่าพี่ไอออกมาเถอะ
อันตรายใช่ไหม
มันเป็นตาย่านไหม
พี่จะแล่นไปมองนู่นแล้ว
มันจะตามพี่ไหมล่ะ
จุดโอ้ เกิดควันขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ คนที่จะเป็นคนเอาคือเจ๊ของเรานี่เองนะคะ โอ้ safety มากเลยดูจากถุงมือสิคะ
มันควันนะเนี่ย
โอ้มีควันแล้ว
ฟ้าได้หรือยังเนี่ย
งานนี้สงสัยจะสุมตัวเองอ่ะไม่ได้สุมผึ้ง
แต่สมมติว่าหนูปล่อยเฮ็ดปวกคือสิบ่เอาเลยเนาะ
เอาคุณเราก็หนี ฮะ
พี่ถึงขอไปทาง
เอาข้าง
กระด้าง
ไฟอยู่ใส่
อ้าวไม่ขีดหายครับท่าน โอ้ยุงก็หลาย
สิได้บ่เนาะกับไฟ ว่างก็ไฟไปใส่ปะ
<laughs> ตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับไฟแช็ก
มีถุงเสือบ่
บ่ม
หาย
ี
ไม่ขีดหายไฟก็ดับตายแน่
บ่มีไฟแช็กอยู่ใส่อ่ะ
มันหล่นไปใส่เก๋ไปยืมพี่ติ๋งก่อนพี่ตึงก่อน
มันอยู่น้ำมันนี่แหละ
จะโดนพี่ใหม่นี่จับอีกอันนึง
มันเป็นไฟนะมันไม่เป็นควันเนี่ย
ทำไมพี่ใหม่ตัดเฉาะๆแบบนั้นวะ
เออ โหมันเป็นไฟมันเป็นไฟ
ตัดชึบเดียว
มันไม่เป็นควันเนี่ย
ไหนอีกอันนึงพี่จะ
ก็เอาอีกอันหนึ่งใส่กันเลยตูน
อีกอันนึง